สวัสดีครับทุกคนเราวันนี้เราเข้าโรงแรมเร็ว เพราะว่าเราจะเข้ามากินข้าวเพราะว่าเขามีอาหารให้ในโรงแรมนะครับ ฉะนั้นแล้วตอนนี้เราเข้ามาในห้องเราจะถ่ายรีวิวห้องเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากมันเป็นแบบเหมือน เรียกว่าอะไรเรียวกังแบบแปลกอะมันเป็น modern จะไม่ modern ก็ modern อะแต่ว่าก็จะมีความเก่าแฝงซึ่งมันแบบมันแปลกดีนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับไป ครับผมก็คือตรงนี้ก็คือเป็นประตูที่เราเดินเข้ามานะครับ แล้วก็เนี่ยเขามีรองเท้าให้แต่เราไม่ได้ใช้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้รองเท้าเองเพราะเราเอารองเท้ามันมันไม่ใส่ไม่สบายนะอันนี้เราก็จะไม่ใช้แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นรองเท้าที่เรารองเท้าเราก็เราก็วางตรงนี้ แล้วก็มันก็จะมีไฟแล้วก็มีตรงนี้ มีเป็น อย่างนี้แล้วก็มีรองเท้าให้อีกนะ เนี่ยวิจก้าใส่ของเนี่ย แล้วก็มีรองเท้าเป็นไฟแล้วก็เดินเข้ามาประตูนี้ ก็จะมีประตูอันนี้ ซึ่งพอเราเปิดเปิดเข้าไป ทะลุ ห้อง แล้วก็ เดินไปตรงนี้ ก็จะเป็นอ่าง ก็เราจะเห็นจะมี ของพร้อมใช้ แล้วก็มี ซิงค์มีเก้าอี้นั่งได้นะ นั่งล้างหน้าประมาณนั้น อะไรอย่างนั้นแล้วแต่นะแล้วก็นี่ ตัวนี้ห้องส้วม แล้วก็มี ส้วมมีที่ฉี่ให้ที่ฉี่ของผู้ชายได้แล้วก็เป็นที่ล้างมือได้นะนะแล้วก็มีทิชชู่ข้างบนให้ แล้วก็เป็นหน้าต่างไม่รู้อะหน้าต่าง หน้าต่างน่าจะเปิดออกไปข้างนอก เนี่ย หน้าต่างก็เปิดไปดูวิวข้างนอกได้นะนะนะตรงนั้นนะก็เอาไว้ก็สวยดีนะมองไปข้างนอกได้ ประมาณนั้นนะ นี่ ก็เป็นหน้าต่างสองฝั่งนะ นี่ นี่เป็นหน้าต่างสองฝั่งก็มีมุ้งลวดให้นั่นแหละประมาณนั้น หน้าต่างสองฝั่ง แล้วก็นี่เขามีเหมือน อ่าไม่มีอะไรเนี่ยเหมือนน้ำหอมนะ อันนี้ไฟแล้วก็เดินออกไป พอเดินเข้ามา มันจะเป็นเดินทางนี้ จะเป็นเหมือน เล็กๆอะแบบมินิบาร์เล็กๆนะครับเนี่ยที่ล้างมือเป็นซิงค์ได้ แล้วก็มีน้ำคุกกี้ มีผ้าเย็นนะ แล้วก็ นี่เหมือนชุดชาชุดชาทุกคน แล้วก็กาต้มน้ำเครื่องชงกาแฟ แล้วด้านด้านนี้ก็เป็นตู้เย็น ตู้เย็นนะแล้วก็มีถาดให้ แล้วก็ในตามเก๊ะนี่อันนี้ไม่มีอะไรนะ เราในเมื่อเราจะรีวิวเราก็จะถ่ายทุกอย่าง อันนี้ก็ไม่มีอะไรมีแค่เทียนเทียนให้ ตรงนี้หมดละเป็นตู้หลอกนะครับเนี่ยตามนี้เลย อันนี้ก็เป็นแอร์ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะ โต๊ะนั่งนั่งชิล แล้วมีทีวีตรงนู้นมีทีวี มีทีวี ครับก็ตรงนี้เป็นทีวี แล้วก็ตรงนี้มันเป็นอันนี้น่าอันนี้เป็นรีโมททีวี หรือเปล่าอ๋ออันนี้เป็นเครื่อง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 เหมือนเครื่อง เอฟ เอ็ม นะครับแต่ว่า ใช้ไม่เป็นนะผมอ่านไม่ค่อยผมอ่านไม่ออกแต่ว่าอ่านไม่เยอะนะ อ่านออก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ยากมาก นะภาษาญี่ปุ่นก็ตรงนี้ไม่มีรูปภาพอะไรไม่รู้แล้วก็เนี่ยเป็นเป็นระเบียงออกไปนี่ออกไปนอกเดี๋ยว ประตูเปิดเนี่ยเปิดประตูเอง ประตูล็อกไว้ล็อก นี่น่าจะเหมือนบ้านเราผมขอมั่วเปิดประตูเลย ประตูเอะเปิดประตูประตูหนักมากอู้ ประตู นี่ เปิดประตูเปิดประตูนี่เปิดประตูมาข้างนอกนะ ข้างในก็เป็นห้องเนาะ เปิดประตูมาข้างนอกเนี่ยเป็นหลังคาไม้ ตรงนี้นั่งชิลเนี่ย นั่งชิลได้เลยตรงนี้ มองไปเห็นภูเขาเลยนะ เห็นภูเขากับดอกซากุระ นี่เป็นเมืองเล็กๆนะอย่างก็สวยนะ จริงๆแล้วตรงนี้คนคนคนญี่ปุ่นนั่งตรงนี้นะแล้วก็ คนญี่ปุ่นจะสูบบุหรี่ก็เนี่ยมีนะ แต่ว่าถ้าอย่างพวกเราอย่างผมเนี่ยนั่งนั่งนั่งชิวๆแบบนั่งตากลมชิวๆได้เลยนะเนี่ยสบายเลยอะนะครับ ก็เนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลยนะจริงๆแล้วห้องเนี่ยใหญ่นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยห้องเนี้ยอยู่ได้สี่ห้าคนแล้วเนี่ย นอนได้สี่ห้าคนอ่ะนะครับ เดี๋ยวกลับเข้าไปในห้องก่อน นะเนี่ยกลับเข้าไปในห้องก่อน จริงๆก็เชื่อผมเลยครับจริงๆห้องเนี้ยอยู่ได้สี่ห้าคนอ่ะ ไม่จะห้องสองคนมันเล็กนั่น เอออู้ยลองจ้า ห้องนี้อยู่ได้สี่ห้าคนนะนี่ แล้วก็นะมันมีอะไรแปลกๆด้วยนะ ผมไม่กล้าทำเลยสีสวยมันจะแปลกๆ เป็นเหล็กนะเนี่ย มันเสียงดังนะ แล้วก็นี่เป็นรูปภาพอันนั้นไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็เป็นโต๊ะนั่งชิลแล้วกินข้าวอะไรที่ผมบอกนะ แล้วก็ สวิตช์ไฟอะไรสักอย่าง ไม่รู้เมื่อกี้มัวเอาโอเคช่างมัน ช่างมันช่างมันเดินออกมา ตรงนี้ มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยเฉยแล้วก็ตัวนี้ เป็น กระเป๋าอะไรสักอย่างนี่ body spawn ก็ผมไม่เนี่ย body น่าเป็นอะไรเกี่ยวกับ ก็เหมือนทาตัวนะฮะแล้วก็นี่ผ้า ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าแล้วก็มีหน้าต่างเปิดไว้ได้อีกเช่นกันนี่ผมขออนุญาต เปิดออกไปข้างนอกได้แล้วมันไม่ได้เปิดเพราะว่าผมไม่ควรเปิดเพราะว่ามันทุกคนจะเห็นของเรา เปิดไปดิ อุ้ย นะผมปิดไม่แน่นเหรอ เอาไป อ่ะปิดแน่นโอเค นี่แล้วก็ตรงนี้เออมีชิวแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดเท้านะครับแล้วก็นี่นี่นี่สิ่งตรงนี้ ที่ไหนไม่มีนะผมอยู่มานี่โอ้นี่ ที่อาบน้ำข้างนอกครับ outdoor ครับสามารถเปิดหน้าต่างแล้วก็นี่เป็นอ่างน้ำนะครับอ่างน้ำแร่ครับลงไปแช่ได้เลยนะครับนี่ สุดยอดมากเลยโอ้โหสุดยอดครับเราจะมาแช่ได้ นะครับประมาณนี้ห้อง ไม่มีอะไรแล้วครับ การรีวิวห้องจบแล้วครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ